เขาอยู่
เออ
เขาบ่ตีเท่า
เออ
ใส่ข้าวบ่ถือ
คนเสื้อของน้อง
เออ
ไม่ได้ว่าคนเสื้อของน้อง
อืม
ของน้อง
เออกลายเป็นคนตัวของน้องเลยเดี๋ยวทุกมือนี่
คือเขาข้าวหมูมาสองกองแต่ว่าในหิว ตำบักม่วงแล้วก็มานะก็สิว่าไปรับบักม่วงปลาอ้วนมา
โหดอ่ะ
ไปรับบักม่วงไม่อ้วน เออรับบักม่วงเล่า อัน
อันนี้ก็ทายก่อนกินเขาผู้เดียวมาเลย
เฮ้ยเจ้าบ่อยากอาย
แล้วทายแต่พ่นหันหลังให้เข้านี่ละ
อืม
เออหันหลังให้พ่อเขา
ครับว่าเขาปะ
เจ้าใบบ่มาบ่มีเจ้าใบมา
สิเมื่อละมั้ง
ฮะ
เขาจะว่าถึงเมื่อได้หมู่บ้าน
สิเมื่อละมั้ง บ่แม่นเมื่อละบ่ป่านนี้
รถเก๋งเมื่อกี้นี่บ่ว่ามันเมื่อหรอ
รถเก๋งของอาเหลือก
อีหยังบาดกินข้าถุง
โอ้เนี่ย
เขา
อย่ามันเฮาซากนั่นนะ
จริงนะมั้งกิโลอ่ะ
เกี่ยวบ่
3 กิโล
ไอ้เธอก็เลิกแล้ว
อืม
มาพอดีนะเมื่อกี้
กิโลนี่3 กิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินอะไรกันได้แล้วก็ติดอันนึงนอกกัน
เป็นยังไง
บุย
ไม่ใช่ซอสต้องที่ซอส
เอาไว้อะไรเดี๋ยวจะไปใส่บานมื้ออื่น ไปใส่บานมื้ออื่น
พ่อแม่ปอกกันกินเท่าน่ะ
เจ้าก็สิเฮ็ดปานนั้นบ่ไอ้สิ
ไว้
ให้ย่างเข้าวัดเด้บัดนี้ติ
ว่าให้ใส่ตอนที่แหลกเลย
บ่
ให้ปัญญาอ้อมบ้าน
ไปได้
นี่หมกตาลนี่นึงของน้องพลอยมัน
บักแตงโมก็เคยเอาใส่แล้ว
อือคืออ่อนแท้
เขาปาดกดมันก่อนให้มันเห็นสามจุดอยู่กดมัน
แก้ม
เออ ผ่าต้องคุ้มได้เอาสันมา แล้วก็ต้องเพราะว่าคนพาปากตาลได้ต้องประหยัดเนี่ย
โอ้ย
มาก่อยพาบังดูล่ะ
โอ้ยนั้น
พ่อแม่มันจะพาต้องสามสี่มองว่ามีถือหัวมันน่ะเห็นอยู่บอก เป็นบ่เป็นบ่เป็น บ่เป็นนะปูเนาะบ่เป็น
เขาพาอยู่เลยจ้ะ
บ่เป็นหรอ
คุณน่ะคุณน่ะ
เขาพาสามสี่สามสี่เขาพาน่ะ พาระวังกลางระวังเม็ดน่ะเห็นบ่ล่ะ
ตาลแก้เนี่ยแก้เลย
แก่แล้วนี่มัน
เขาบอกอยู่
ดังปอกปะโป้ยกระเทียมบาดแต่นี่
เป็นรถมาก
มันใส่กระเทียม
โอ้โหย
ก็กระเทียมเป็นถุง
ผักกับผลึกพะโลติ
เล่นบ่
เกลือ ทำเล็กหน่อย
โหน
อ๋อบักเขือ
เกลือทำเล็กหน่อย
เก็บอีกแล้วบ่แล้วมันเก็บหลายมันมากูปองบ่ทันละบักเขือก็ได้ว่ะ
เก็บอีกแล้ว
เก็บซุมื้อบ่มื้อไป3-4เทื่อพุ่นน่ะต้นเดียว บักเขือแล้วหน่อยใจว่าบ่ขึ้นหมากดอกเว้ยว่ะ
ตอมใจ
หืม
ขึ้นหมากแล้วมาเก็บขึ้นหมากแล้วมาเก็บ
เปลือกดำแล้วบ่
ถ้าพาคือสามเทื่อหนึงถ้าบ่คือพาถึง
โอ้ยมันบ่แก่แล้ว
เลือกกันลงก่อนน่ะ
อ๋ออันนี้ก็ไม่ได้ตัดหัวตัวนี้ออกนี่
เจ้าบ่ต้องตัดตูดเจ้าซับเอาเลยจ้ะ
อืม ซับแบบเงี้ย ซับได้ครับขวาแล้วก็ตัดใต้ซับดากแล้วก็แงะ
สามอันแต่ว่าต้องซองเมืองดาบมันดี
ช่องมึงดักมันดีๆก่อน
ๆเจ้าฟันน่ะประมาณ4-5 บาทใส่ถุงอะไรแค่
ดักมัน
โอ้ห่านห่าน
อืม
โอ้
ต้องเหนียวอีกแล้ว
หายาก
มีคมเนาะ
หายากกระโดด
โอ้ยมีดแล้วจักตอกเด้หั่น
พูดไปเบอร์มันตัด
บุ้ยจะปานนั่นบ่
เสือยิ้มเลย
วางในโล่งน้องเจ้า
เด็กยิ้ม
มาเฮ็ดเบิ่งเนาะ
เหมือนว่าเอาไปเบิดตัด ยิ้ม
เอามือว่ามันพากินยากๆไรปักตังกะ
ให้เบิดใส่หลด
กิน
ไฟเบิร์ตัดเลย
เพื่อสิได้กินกินมือเจ้าของก่อน
บอกกันได้แผลอีกแล้ว ถ้าแค่แจงบ่เคยได้บ่แผล
มันบ่แก่เด้
น้อยมีคมมันเนาะ
เอาแต่เตอร์ไปซื้อมาเปรี้ยว
มีคมมันเนาะ
เด้งร้านค้าอยู่นี่
ขายที่เพื่อนนี่ที่มูตะข้างกันเลย
ร้านค้าอยู่นี่
ก็ย่างไปที่นำทางหั่นตามตึงโลดแล้ว
เดี๋ยวจักรยานไม่ยังค่ะ
แต่มันเมียได้ก็เป็นเมียให้บ่ได้ไปซื้อได้ ใส่ผู้อื่นไปซื้อให้
ไล่แม่อันน่ะหั่นเออ
ไปซื้อพัตเตอร์ให้ลูกอ่ะ
มันสิกินเบิดก่อนล่ะ
ยาอัน เมื่อนิ้ว
แล้วยิ้มอยู่พุ่นน่ะ
นิ้วลูกเจ้าสิขาดเลยนี่
มึงแล้วยิ้มแน่พุ่นน่ะแล้วยิ้มพุ่นน่ะ
บ่ได้ใส่ออกนะกันใส่ตรงๆเลยนะ
แล้วยิ้มอยู่ข้างหลังพุ่นน่ะ
ถ้าบอกแล้วได้ยินน่ะนะ
แล้วยิ้มอยู่พุ่นน่ะ
น่ะเซ็ตเสือบ่ละบาดนี่
นิ้วลูกได้เจ้าสิขาดแล้ว
เอาบักพริกใส่มันก็เศร้าดอกเอาเกลือใส่
อืม
ยกให้สูง กองหัวใจไว้
เจ้าต้องยืนหน่อย
ยกให้สูงกว่าหัวใจไว้
เอาไกลๆมันใกล้หัวใจเลย
เอาลุงเสือไม่ไปนั่ง
อันตรายเลยมันอยู่ใกล้หัวใจ
กินข้าวแม่
ยังยืดออก
ลุงเสือเราเฮ็ดแต่ระวังยาไว้แล้ว เอาน้ำตาลใส่อันก้อย แล้วก็บ่กินแล้ว เป็นได้บาด
ดอก มัน
กะสิกินก้อยขมเลย
น้ำตาลต้องใส่กระปุกใหญ่ไว้เบะมันจังบ่หลงกัน
ตำใส่ผงชูรส
นั่นแหละกระปุกน้อยๆเท่ากันบาดนี้ <laughs> สีขาว
ได้ยามาเลยเนาะก็เป็นไป
เทียมเลยจ้ะ
เนี่ยกระเทียมถุงใหญ่ร้านจะมาเป็นถุงพุ่นน่ะกินเข้าไป
พูน
บุกเดี๋ยวหาท้องแปลงพุ่น
น้อยก็ว่าผงชูรสเนาะก็บ่ได้ชิมแล้ว
ไม่หยังมือซะคือ
จ้ะ
แต่ลำบากนะ
สินอนกินปานนั้นสิ มันก็สิยื้อปานนั้นบ่เอามาไกลๆ
มันหาจอจุ
ไอ้เปรี้ยวว่าสันอยู่บ่ว่าสันว่า
มาชิมเบิ่งดูเปรี้ยว
เปรี้ยวแซ่บไปได้เปรี้ยวเลย ไปก็ไม่ดีดปากเลย
อย่าลืมคือ
ให้เอามีดฟันมือเมื่อกี้อยู่ดอก
ลืมคือพ่อว่า เอาปอบมานั่งสองคน
ครับบอลถึงมือ
บ่เคยมาหยิบปากบ่รู้เลย
กันมากกันเป็นผู้รักผู้ดีมากกันมาได้ปอบปอบผู้นึงทับปอบผู้นึงสอดทั้งหลัง ก็ย่านอยู่ย่านตับไตก็เฮียอยู่
เออมันดูเขา
กินจะแซ่บเลยปูนะ
แต่เห็นแบบน้ำลาย
ปอบตัวปุ่นและแหงคักผัว
ถ้าว่ากินเป็นแซ่บมากินไหม
มาซิมดูปุ มาชิมคือมือนั่นไหม
ไปแล้วที่เขาไปนั่งเลย เออสุดท้ายลงกิโลแต่เบิร์ดเลย
โหนโอ้ยม่วนผักใส่บาดนี้
เฮ้ย
บ่พ่อบ่พ่อ
เดี๋ยวเจ้าสิไปซื้อพัตเตอร์แล้วเจ้าสิไปซื้อแก้วใส่พัตเตอร์
สองอย่าง
พัตเตอร์มันแช่อยู่ในแก้วเป็กเลยพัตเตอร์
มือมาบุญกฐินแล้วเปรี้ยว เพิ่นก็ถือถ้วยหน่อย แล้วอีตักให้ไอ้เปรี้ยวนะให้ไอ้เปรี้ยวกินอันกลับมาเอา โอ้ย จุนี่แหล้วดังจุมันนะ ตักให้เปรี้ยวเลย อันกลับมาตัดแบบมา
ปากแดงขึ้นบ่
ผู้ใด
นี่ ตักแบกให้เปรี้ยว อันกลับมาเอา
อุ้ยเอาของสุกให้มันมาแม่น่ะมั้ง เอา
มันจะน้ำตาลเนี่ยของเกียร์ตัวนั้น
บ่แซ่บอยู่
อยากอยู่
ใส่หน่อยเดียว
มันจะบ่ขมจริงแหละ
ดีดีเด้
เบิ้ งจะกินให้เบิ้ง เอาตบมา
อดใจไม่ไหว
กินได้นะหมดนั่น
เอา
ต้มต้มต้ม ปอด ฮะ คนปอด โอ้ยซื้อรถ ตู้เห็นดอก ลาน่ะ
ถ้าเราเบาๆกับบ่มีผู้ใดหูเด้เราเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเราเด้ เราเว้าแล้วบ่มีผู้ใดกล้ากิน เอาเนี่ยตอนเนี้ยไปยังนี่
แซ่บอยู่กินค่ะ
ว้ายภาษา
มันยังเหรอ
ลม
เอามือ
ของคอยเนี่ย
ไงต้องมาเปิด
เกลือขี้ดินโอกโลกอยู่ติ
ลุกมาลุกมายังบัดลุกมาปลุกตัว
คอยได้ยินกูมือเจ้าใจบาด
มื้อเช้าน่ะคือค่อยน่ะคือว่าเจ้าลัดหมาเออค่อย เสียงเจ้าว่ามันอยู่ไม่รับรักไม่ทางแล้วค่อยเลยเออเจ้าลัดค่อยก็ยืนท่าว่าพระเจ้าว่ามาแม่น่ะนะ ไปเสื้อเลนออกกำลังกายเซ้ยอยู่
พี่แรกกันว่าเป็นหยังเนาะบ่ ว่าสิไปแลนไปว่าคือว่า บ็อกเซอร์ว่าถามหาบ็อกเซอร์
กระเดา
แล้วสิว่าคือบ่ใส่บ็อกเซอร์แลนเลยเฮ้ยก็สิว่า
เหี้ยเบิดบาย
มันก็ตีหน้าขาเจ้าของละ
มันบ่มีเหี้ยได้มีแต่น้ำโพนมันแบบเบิดแล้ว
ว่ากางเกงพัดมันจะอ้วนกว่าเก่ามันน้อยบ่แล้วเนาะ
ห่าน
ให้ลูกใส่บ่แล้ว
เพราะว่ามันถามหา
เออบี
ถามหาไอ้เกี่ยวกับใบเพิ่นนะเกี่ยวกับใบตีตะกร้ออันนี้
อยู่ผู้แล้วสาราพระพุ่นล่ะ
เออบ่อยู่สารภาพอยู่ไอ้หลังกาแฟ
กูเห็น
ใส่เตะแล้วก็ยิ้มเลยว่ะ
บ่ มันใจมาใจ
ไปไม่ใช่มันอ่ะไปถอดไปหั่น
ไม่ใช่ดอกครับ
แต่ซอยแรมอะไรหรอก
แต่เราบ่ได้ต้องเป็น
ขอบมันนี่ขอบมันแทกกัน
มันตี
มันตี
มันตีนั่น
ขอบมันคม
ตีนเปิมแดงน่ะได้อย่างยัง มันออกปูเหรอ โอ้ สดน้ำไม่นวดเลยเว้ยตั้งกินแต่ตอนน่ะพอดี
จะโทรหาข่อยจะให้ข่อยมาหาอันผู้เฒ่าไปใส่บาตรสิ
อ๋อบ่หักพระเจ้าไปเนาะ
จักแล้วบ่บอกข่อยเนาะคือ
เขาแล่นนำก้นเป็นแถวอยู่
ซับไปวัดวัด โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาไปกลับขึ้นมาใครมาเอา
นาน
เอามาหยังวะ
บัดค่อยเฮ็ดแล้วว่าหลายบาดนี้
ว่ารถ เพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวไปอันนั้น
ใส่บาตร
ใส่บาตรพานุก็ ย่างหลอดไปหลอดมารถผมไปจะหึง ย่างอยู่เนาะ
คือมาพากันแล่นออกกำลังกาย
นี่กับภาษาอยู่พุ่นแล้ว
ดังไฟต้มน้ำกินกาแฟเสยติ
เดี๋ยว
ข้าวคั่วด้วยสิ
รู้แบบไปใส่บาตรอยู่บ่
ผมไปอยู่
ข้าวคั่วดิ
บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปแล้วกับข้าวก็มากิน นั่นแล้ว
ใช้ข้าวกล่องเจ้า
ไปคุยกัน ต้มน้ำกินกาแฟเสยอยู่บุญละติ
โทรศัพท์บ่ได้เอาไปนำ
เออมันบ่ได้มา